28 ปีขึ้นไป
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีเคล็ดลับสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะที่อยากปริ้นใบแปะหน้ากล่อง
2 ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ 3 ไม่เคยติดเชื้อโควิด -19 มาก่อนแล้วก็ 4เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่ 2 มาแล้ว
ลูกค้าที่แบบว่ามีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะแต่ว่าเรามีเครื่อง PeriPage แบบ
ในช่วงวันที่ 12 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2564 เพื่อที่จะมารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเป็นเข็มที่ 3นะคะมีทั้งแบบครึ่งโดส
อันเล็กกระจิ๋วเดียวนะคะเราก็จะสามารถปริ้นได้แค่แบบว่า
หรือว่าเต็มโดส
อันเล็กแค่แบบ 5x7 เองเราจะทำแบบ
โดยจะมีการขอตรวจภูมิต้านทานวันที่รับวัคซีน
อันใหญ่ๆแบบนี้
หลังจากที่ได้รับวัคซีน 14วันนะคะ
ได้ยังไงนะคะ
แล้วก็ 28 วันคือวันแรกที่ไปรับขอตรวจก่อนหนึ่ง
ไม่ว่าจะปริ้น แปะ หน้า Shopee
ครบ 14 วันละขอตรวจอีกรอบนึง
J&T
แล้วก็ครบ 28 วัน
Lazada Kerry Everything Jingle Bell นะคะ
ขอตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกันว่าเริ่มด้วยวัคซีนชนิดแตกต่างกัน
ซึ่งเวลาเราส่งเวลาเราแบบ แปะหน้าให้ลูกค้าอย่างเงี้ย
อย่างที่บอกไปขณะนี้ก็มีการส่งรับสมัครกันไปแล้วแต่ไม่ได้แจ้งมาว่าจำนวนเนี่ย
กล่องเราใหญ่มากแต่ว่าชื่อที่อยู่เราเล็กกระจิ๋วเดียว
ได้เท่าไหร่
อะ
เนาะทาง Google Form นะคะลองเข้าไปดูกันได้
แต่เราก็มีเครื่องนี้อ่ะเราจะทำให้มันใหญ่ยังไงนะคะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็มีการพูดถึงไปบอกว่าทางธรรมศาสตร์เองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับวัคซีนบริจาคจากทางโปแลนด์
ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องไปแคปนะคะ
ถูกต้องไหมคะ เพจโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะมีการโพสต์บอกว่า
เจ้าตัวใบแปะหน้าตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็
ทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เองเขาก็มีความพยายามแหละที่จะจัดหาวัคซีนทางเลือก
อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะทำให้ดูนะคะ
ให้การ
อันนี้ใบเฟิร์นก็ไปแคปมาแล้วนะ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่เป็น mRNA
หลังจากนั้นเราก็มาเข้าเจ้าตัวของโปรแกรม PeriPage นะคะ
หรือจะเป็นโปรตีนเบสนะคะมาให้กับประชาชน ก็คือเป็นเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งหลังจากที่นอกจากนั้นที่รัฐบาลทำอยู่แล้วเนี่ยธรรมศาสตร์เองก็พยายาม
เครื่องของใบเฟิร์นตัวนี้จะเป็น PeriPage A6s นะคะจะมีความเข้มกว่า A6 ธรรมดาเนาะ
ที่จะหามาตลอดเกือบ 3 เดือนนะคะ เขาก็มีการไล่เลียงยาวมากทีเดียวนะถ้าคุณผู้ชมเห็นในหน้าจอคือไล่เลียงมาเป็นลำดับเลยว่า
หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเข้าตรงการพิมพ์ภาพถ่าย
เริ่มแรกเขามีการทำ MOU กับเอกชนในหลายกลุ่มในเรื่องของการจัดหาวัคซีนนะคะ
พอเข้ามาเสร็จแล้วนะคะก็ไปเลือกรูปภาพนะคะที่เราต้องการจะปริ้น
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือทางธรรมศาสตร์เองก็ขอรับบริจาคในสัดส่วนไม่เกิน
หลังจากนั้นค่ะตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะคะ รูปของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า
10% เอามาให้บริการแก่ประชาชนตรงนี้นะคะ ส่วนเอกชนเองเขาก็สามารถที่จะนำไปให้บริการ
แนวตั้งแบบนี้ใช่ไหม แนวตั้งแบบนี้
ก็คือมีค่าใช้จ่ายแก่ผู้ประสงค์จะรับวัคซีนอันนี้ได้เลย
มันเป็นแนวตั้งแบบนี้
หลังจากนั้น
ถ้าเป็นของ
ในส่วนของการประสานงานขอรับวัคซีนโมเดอร์นาซึ่งก็
Kerry J&T
มีอายุการใช้งานได้ถึงเดือนเมษายนนะคะปีหน้า 2565 จำนวน
QR code มันอยู่คนละฝั่งเวลาปริ้นแนวตั้ง เราปริ้นได้อยู่แล้ว
1.5 ล้านโดสจาก
เราไม่ได้มีปัญหานะคะ
ยุโรป
เกี่ยวกับบาร์โค้ดตรงนี้
ผู้แทนธรรมศาสตร์เองก็มีการมอบหมายติดต่อประสานงานไปทางโปแลนด์
อ่ะ แต่ สำหรับคนที่ปริ้นใบแปะหน้า Shopee มีปัญหาเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือว่า
โดยทางฝ่ายไทยเองเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบเรื่องของการตรวจสอบวัคซีน
ใบแปะปริ้น Shopee เนี่ย
หาผู้ขนส่งความปลอดภัยเรื่องของการขนส่งค่าใช้จ่ายในโลจิสติกรวมไปถึงประกัน
มัน บาร์โค้ดเนี่ยมันยาวมาแบบว่าเป็นหนึ่งหน้ากระดาษเลย
สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการข้างเคียงนะคะ
แล้วฉันจะปริ้นยังไงล่ะ
จึงต้องมีการติดต่อประสานงานเอาไว้กับสถานทูตไทยในวอร์ซอให้ทราบเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว
คือแบบมัน บาร์โค้ดเนี่ยคือแบบมันหนึ่งหน้ากระดาษตรงนี้เลยยาวตั้งแต่ตรงนี้มาถึงตรงนี้
หลังจากนั้น ภาคเอกชนก็คือผู้แทนธรรมศาสตร์ก็มีการติดต่อประสานงานในเรื่องของการได้รับอนุญาตจากบริษัทผู้ผลิตวัคซีนค่ะ
แล้วถ้าฉันปริ้นแบบเนี้ยเวลาฉัน ตัดบาร์โค้ดอย่างเงี้ย
เบื้องต้นเนี่ยเขามีการติดต่อเรื่องของจองเที่ยวบินกับสายการบินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะว่า
บาร์โค้ดก็ขาดสิใช่ไหม วิธีง่ายๆค่ะก็คือว่า เข้าไปตรงแก้ไขนะคะแล้วก็เลือก 2 หน้านะคะหรือว่าใครจะเลือก 3หน้า4 หน้าก็แล้วแต่นะคะอ่ะ 2หน้าก็พอนะคะ
จะมีการขนส่งออกจากสนามบินโปแลนด์เนี่ย 28 ตุลาคม หลังจากนั้นต่อมาธรรมศาสตร์ก็ได้รับการประสานงานจากฝ่ายผู้บริจาคอะค่ะว่าประสงค์
หลังจากนั้นก็มาเข้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัว
จะให้รัฐบาลไทยเนี่ย
แคป
แสดงเจตนาว่าจะ
ตัวตัดนะคะว่าเราอยากจะตัด
บริจาคโมเดอร์นาจำนวน 1.5 ล้านโดสจากรัฐบาลโปแลนด์
รูปภาพตกแต่งรูปภาพตรงไหนก็แล้วแต่นะคะหลังจากนั้นเราก็มาหมุนมันค่ะ
เพื่อที่จะยืนยันนะคะว่ารัฐบาลไทยนั้นยินดีรับ
หมุนเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ
บริจาควัคซีนจากทางโปแลนด์
นี่ เราก็จะได้ขนาดที่
ต้องการอันนั้นก่อนเนาะ หลังจากนั้นพอธรรมศาสตร์รู้มีข้อชี้แจงจากต้นทางมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ
ใหญ่ขึ้นและบาร์โค้ดตรงนี้ของเราก็ไม่ถูกตัดด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองพิมพ์กันค่ะ
หลังจากนั้นที่มีข่าวกันออกมานะคะติดต่อกระทรวงการต่างประเทศให้ช่วยประสานงานดำเนินการต่างๆให้หน่อยโดยมีการชี้แจงมาตั้งแต่ต้นแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเรื่องของการขนส่งเอยตรวจสอบวัคซีนเอยประกันต่างๆธรรมศาสตร์จะรับผิดชอบให้อันนี้เขาบอกอย่างนั้น
เลือกนะคะเป็นขนาด ความเข้มสุดนะคะ ก็คือตรงนี้แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่า ไม่เข้มมากก็เอาเป็นอันแรกนะคะ แต่ใบเฟิร์นจะเอาเข้มสุดเนาะ
หลังจากนั้น ธรรมศาสตร์ได้รับการ
หลังจากนั้นเราก็ปริ้นค่ะ
ตอบกลับมาจาก
ว่า
และเดี๋ยวเราจะปริ้นแนวตั้งให้ดูนะคะว่าความแตกต่างความใหญ่กับความเล็กเนี่ยมันต่างกันยังไง
ไม่ยืนยันสถานะตัวตนเลยว่าเป็นตัวแทนในการรับบริจาคในนามของรัฐบาลไทย
พอเราปริ้นเสร็จแล้วนะคะเราก็มาตัด
พอเป็นเช่นนี้การเจรจาทุกอย่าง
ตรงนี้ออกก่อน
ตกลงในเรื่องของวัคซีนโมเดอร์นาก็เลยกลายเป็นว่ายุติลง เพราะว่าไม่สามารถทำตามทั้งหมด
ก็ใช่ไงแต่วันนี้คือมันยุติลงนะพี่มิ้นนะ
เราก็มาตัดกระดาษนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะ
คือจะฟังอย่างนี้นะมิ้นคุณมิ้นก็ว่าเอาง่ายๆยุติเพราะไม่มีคนรับรองสาบานเลย
ค่ะ เข้าใจอย่างนั้นเลย
คืออย่างที่เราบอกว่าโอเคแหละมันจะต้องเป็น G2G รัฐต่อรัฐถูกต้องไหมฮะเพราะว่าตามหลักประเทศเขาต้องการจะบริจาคให้รัฐ
พอเราได้แบบนี้มานะคะ
แต่ปรากฏว่าโอเคโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไม่ใช่เป็น
แบ่งเป็น 2ชิ้นแบบนี้แล้วเราก็มาตัดตรงขอบตรงนี้สักนิดนึงนะคะนี่เพื่อให้เราแบบว่า
government government มันก็ต้องไม่ได้รับรอง อันนี้จะเอาได้ยังไง
คือเรื่องนี้ทางกระทรวงต่างประเทศเหมือนเขาออกมาพูดก่อนหน้านี้ตอนที่บอกว่าธรรมศาสตร์จะขอให้ออกหนังสือให้ใช่ไหมคะเขาก็ออกมาบอกว่า
เนียนสักนิดนึงเวลาเราติด เพียงแค่นี้นะคะเราก็จะได้แบบว่าแผ่นอันใหญ่ๆไว้สำหรับแปะหน้า
ทางกระทรวงต่างประเทศเองอ่ะเขาไม่เห็นได้รับหนังสือที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการจากกระทรวงต่างประเทศของโปแลนด์ประสานมาเลย
ของเจ้าตัวส่งของเราแล้วนะคะนี่มันก็จะได้เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยเห็นไหม
เพราะฉะนั้นเขาจะดำเนินการได้ยังไงในเมื่อเขาไม่ได้หนังสือจากไหน
ทางนั้นเนาะ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าก็ไหนๆธรรมศาสตร์มีอำนาจอยู่แล้วนี่
เราได้แนวนอนแล้วนะคะ
ก็ไปคุยกับกรมควบคุมโรคกับสาธารณสุขเองเลยก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราปริ้นของแปะหน้า Shopee ค่ะข้างบนตรงนี้เราก็จะไม่มีปัญหาเราก็จะสแกนได้เลยนะคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าแถลงการตรงนี้ที่ออกมาของผอ. ธรรมศาสตร์เขาก็ มันมีนัยยะอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นแนวตั้งกันค่ะ
สิ่งที่เขาเขียนมันยืดยาวว่ามันมีนัยยะอยู่ว่าตอนท้ายเนี่ยเขาขอโทษเอาไว้ยาวมากเหมือนกันว่าขอโทษจริงๆที่เราแบบไม่สามารถทำงานสำคัญนี้ได้สำเร็จอะไรแบบนี้ทั้งที่เตรียมการมา
ว่าแนวตั้งของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เราก็มาปรับที่เดิมค่ะเป็นแนวตั้งนะคะ
3-4 เดือนแล้วแต่สุดท้ายก็คือว่า
ก็หมุนไปเป็นแนวตั้งแบบนี้
ไม่ได้หนังสือรับรองว่าธรรมศาสตร์เป็นตัวแทนของรัฐในการจะรับบริจาค
หลังจากนั้นนะคะเราก็กดปริ้นเลยเพราะว่าเราตั้งไว้แล้วนะคะก็คือแบ่งสองหน้าใช่ไหม
ซึ่งก็สรุปเป็นข้อยุติเอาง่ายๆว่าวันนี้มันเป็นข้อ
เราก็มาปริ้นกันค่ะ
ยุติขอรับบริจาคจากโปแลนด์นะขออนุญาตสรุปแบบสั้นๆนะ ที่เราไป นะและที่มีจำกัด แต่พวกเรา
แนวตั้งของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็จะยังคงไม่ท้อถอย
เดี๋ยวใบเฟิร์นจะให้ดูนะคะความ
และจะใช้ความพยายามในการหาทางให้มีวัคซีนทางเลือกอื่นๆ
แตกต่าง
ให้มีเข้ามาในประเทศให้เพียงพอกับความต้องการ
กันนะคะระหว่างแนวตั้งและแนวนอน
อย่างเร่งด่วนของผู้คนทั้งหลายซึ่งยังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มีวัคซีนไม่เพียงพอต่อความต้องการอยู่ในขณะนี้พวกเราจะทำงานหนักและพยายามต่อไปในการช่วยเหลือผู้คนและช่วยเหลือสังคมไทยโดยรวมตามกำลังและความสามารถที่พวกเรามีอยู่
แนวตั้งเนี่ยนะคะจะมีความเล็กกว่า
และ จะได้รายงานความก้าวหน้าในเรื่องนี้ตามข้อตกลงที่เราได้ทำกันไว้
แนวนอน
เป็นระยะระยะเลย
อย่างเห็นชัดเจน
อืม
โปรเจกต์นี้เราก็เสียโอกาสไปแล้ว
นะคะ
โปรเจกต์นี้ยุติไปเลยดูสิ
ใช่ค่ะ จริงๆโปแลนด์ติดต่อมาเองด้วยซ้ำนะว่าอยากบริจาคให้เราคือเขาเสนอมาให้แล้วแต่ว่ากระบวนการละมั้งกระบวนการที่มันอาจจะไม่ซิงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆว่าเนี้ยกระทรวงต่างประเทศจะต้องออกมาชี้แจงให้ละเอียดกว่านี้อีกหน่อยว่า
ใครอยากได้นะคะแผ่นใหญ่ ใบเฟิร์นแนะนำว่าให้เป็นแนวนอนนะคะ ส่วนใครแบบว่าเป็นกล่องแบบขนาดกลางนะ ก็ใช้เป็นแนวตั้ง เห็นไหมความแตกต่างกัน ระหว่างแนวตั้งและแนวนอนนะคะ
มันไปติดขัดอยู่ที่ตรงไหนเพราะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวก็โดนอีกคอยดู
นี่
ใช่
อืม
เดี๋ยวก็ต้องโดนอีก
พูดมาแค่นั้นแล้วก็ไม่ตอบอะไรมา
ใช่
ก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะทางธรรมศาสตร์เองเขาก็ชี้แจงแบบชัดเจน
ถ้าเราปริ้นเป็นแนวตั้งนะคะใครที่แปะ
รายละเอียดไล่เรียงตั้งแต่เริ่มต้นให้เลยว่าเราทำอะไรกันมาไม่ใช่อยู่ดีๆจับพลัดจับผลูมาท้ายๆเลยไม่ใช่อะค่ะ
Shopee นะคะ ปริ้นจาก Shopee
ก่อนหน้านั้น1 2 3 4เขามีมาหมด
เขารายงานมาตลอด
QR code ของเราจะขาด
เขามีมาตลอดแต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยแล้วเราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าทางธรรมศาสตร์เองเขามีการคุยอะไรกันไปยังไงบ้างแต่นี่เขาชี้แจงให้ฟังเป็นข้อๆเลยอะค่ะ
ทันทีและสแกนไม่ได้นะคะ ก่อนที่เราจะ พิมพ์ใบแปะหน้า Shopee เราต้องปรับเป็นแนวนอนก่อน
สรุปเอาง่ายๆยูริล้ม
ล้มค่ะ
เพื่อให้
ยุติไปเรียบร้อย
เป็นศูนย์
QR code ของเราเนี่ยไม่ขาดนะคะ
แล้วเขาจะเอาทางโปแลนด์เอาไปให้ใครเขาแทน
ส่วน จะเป็น
เสียดายเหมือนกันเนาะ
ซึ่งมีการออกมาพูดใหม่เผื่อเราจะได้ยินเพราะว่า
ขนส่ง JNT เป็นแฟลชหรือว่าเป็น Kerry เราสามารถปริ้นเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้เลย
mRNA ตอนนี้ โรงเรียนอยากจะเปิดประเทศก็จะเปิด
ใช่
มันอาจจะมีความจำเป็นหรือเปล่า
เพราะว่า
คือไม่แน่ คือด้วยความที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้มันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วกระแสมันแรง
QR code ไม่ขาดอยู่แล้วแต่ว่า ใบแปะหน้าของเราก็จะมีแผ่นเล็กกว่าแนวนอนแค่นั้นเอง
เขาอาจจะเอามาคืนก็ได้เพราะว่า บ้านเรามันก็ขับเคลื่อนด้วยกระแสเนาะคุณมดดำพี่เมย์เนาะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าก็
เออ
ลองไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะ
คือจริงๆน่าเสียดายตรงที่ว่าธรรมศาสตร์คือเขารับคนไข้เยอะมากนะคะตอนนี้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติอย่างเงี้ย
สำหรับวันนี้นะคะใบเฟิร์นขอตัวไปแพ็คของก่อนค่ะ
แล้วเขาก็
บ๊ายบายค่ะ
แล้ววัคซีนที่เขาจะเอามาคือเขาเอามาแจกฟรีนะไม่ได้
เอามาแจกฟรีไม่มีการซื้อ
ของธรรมศาสตร์จะฟรีค่ะ
ใช่เอามาให้ฟรี